มาอีก เอาอีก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 5กล่อง5กล่อง5ออก5ครั้งออก5ครั้ง3ครั้งละ5ครั้งละโอเคจัดไป ลุย โอ้เศษแดงวะเศษแดงวะเฮ้ยมันได้ของได้เศษวะ2 3 4 5โอเคจัดไป ลุย อ้าวมันไม่เกี่ยวกันเลยมั้ง <laughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมSPIRITY Yนะครับผมเหมือนเดิมครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องทองคำครับผมเปิด123กล่องเลยทีเดียวโอ้โหมา เราจะมาใช้สูตรแบบ เหมือนเดิมแล้วกัน สูตรแบบมีแทรกกลางนะผมเปิดกล่องซ้ายแล้วก็มากล่องขวาแล้วก็มาเปิดกล่องแทรกกลาง เปิดนี้ไปเลยแล้วกัน ดูซิว่ามันจะได้ของดีหรือเปล่านะผมสูตรนี้นะ มาก่อนอื่นเราจะมาดู ของในกระเป๋ากันดีกว่าผมว่ามีอะไรกันบ้างนะผมจัดไป ก็มีประมาณนี้ มีประมาณนี้เลย ครับผมมีประมาณนี้นะ โอเค88 6โอเค มา ลุย ลุยกันเลยดีกว่าเรา จัดเลย3กล่องแรก ผมจะขอใช้เศษก่อนแล้วกัน <laughs> เศษปุ๊บแล้วก็เปิดทีละ5กล่องเหมือนเดิมนะ เปิดทีละ5กล่องรู้สึกว่ามันจะ ดีกว่าไง จัดไป3กล่องจากกุญแจสวยของม่วงมา <laughs> มา ขั้นกลางไป1ขั้นปึ๊บโอ้สุดยอด เฮ้ยผมว่าขั้นกลางไม่ได้ผมเพราะว่าเผื่ออันนี้ไม่ได้ของดีมาแล้วกล่องนี้มันจะไม่ได้ของดีไปทุกคนผมว่าเปิดนี่ให้หมดเลยดีกว่า อาจจะเกี่ยวกันเว้ยใช่ จัดไปเลยครับผม5กล่อง สวย มาซ้ายมือบ้าง5กล่อง จัดไป สวยขวามือบ้างครับผม5กล่อง จัดไปอีก5กล่องซ้ายมือ เอ้ยเศษหมวกแดงมาวะ จัดไปอีกครับผม5กล่องครับผม นั่นแหละ ถ้าไม่ได้ของแดงก็ของโนวาก็ยังดีนะ ม่วงมา1ชิ้น ใส่ไปอีก5กล่อง โอ้โห สุดยอดปะล่ะ <laughs> รู้สึกว่าจะเกลือกว่าไอ้ตัวนู้นอีกนะ รหัสนี้อ่ะจริงนะ นะ <laughs> เอาเข้าไป จัดไปอีก5กล่อง นั่นแหละครับผม สวยอีก5กล่อง โอ้ของม่วงมาโอ้โห จะอีก5กล่อง นั่นแหละ จะอีก5กล่องครับผม รอลวงเลย นั่นแหละเกลือไหมล่ะ อ่ะ3กล่อง นี่สุดยอดมา อีก5กล่องฝั่งนี้ ปึ๊บ3ครั้งโอเค5กล่องฝั่งนี้ ลุยโอ้เสร็จแดงมันรัวว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้เข้าออกเข้าออกเข้าออก5โอเค5กล่อง ลุย โอ้เศษแดงมาว่ะมาอีก เอาอีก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 5กล่อง5กล่อง5ออก5ครั้งออก5ครั้ง3ครั้งละ5ครั้งละโอเคจัดไป ลุย โอ้เศษแดงว่ะเศษแดงว่ะเฮ้ยมันได้ของได้เศษว่ะ2 3 4 5โอเคจัดไป ลุย อ้าวมันไม่เกี่ยวกันแล้วมั้ง <laughs> มาครับผมเดี๋ยวเราฝั่งนี้บ้าง จัดไป5กล่อง สวยปะล่ะ โอ้ เปิดกันรัวๆกันทีเดียวเอ้าผมเปิดผิดเหรอผมเปิด4กล่องเหรอ เปิดอีกกล่องนึงโอเคโอเค โอ้เหลือ35กล่องแล้วผมจาก123กล่อง นะ นะ รู้สึกว่ามันจะเกลือเกลืออย่างงี้ก็ไม่รู้นะผม สำหรับรหัสนี้มาอีก5กล่อง จัดไป เกลือไม่ได้ทำเจเธอดู มา5กล่อง ลุย โคตรเกลือครับผมเหลือ25กล่องสุดท้ายแล้วเอามาดีผม25กล่องสุดท้ายเดี๋ยวผมขอไปรับของในคิวก่อนแล้วกันนะ นี่แหละนี่แหละโอเค มาเรามาต่อกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะมาใช้สูตรก่อนแล้วกันขอเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วกัน สูตรอัพนี่ไปนั่นแหละทุกอย่างเป็นสูตรหมดแล้วผมมา <laughs> มา อันนี้ล่ะ ก็ เนาะทิ้งไว้แล้วกันมาเปิดต่อเลยครับผม อีก5กล่อง ลุย เกลือ มาอีก5กล่องครับผม จัดไปลุย โอ้ เศษผมได้มาเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเหลือ15กล่องผมขอดูเศษก่อนแล้วกันนะผม เศษ2 4 2 1โอ้โห โอ้โห ยอด นี่แหละเอ้ยอันนี้ก็จะได้อันนี้ละ นะ ไม่ได้ของดีๆเลย ไม่เป็นไร มา เปิดอีก5กล่องครับผม จะไป ลุย โอ้ยอด มา เปิดของแดงเลยได้ไหม <laughs> มันเกลือมันเกลือเกินจนผมอยากเปิดหีบแดงอ่ะเอาไงดี เปิดหีบแดงดีไหม เดี๋ยวผมมาเปิดหีบแดงด้วยแล้วกันนะผม5กล่อง ดูซิว่ามันจะได้ของแดงหรือเปล่านะ เนาะ มา5กล่องจัดไป เกลือจัดๆครับผม5กล่องสุดท้ายผมสำหรับกล่องทองคำจัดไป โอ้เกลือมา ครั้งนี้เอ้ยเปิดให้หมดเลย7อัน7อันจัดไป นี่ไงโหได้ของนี่มันต้องเยอะให้ตายเถอะ อัพได้แล้วบ้างเนี่ยเอายังไม่ได้นี่หว่าโอ้เอาสมบัติก็อันนี้ได้ละ โอ้ยามังกรด้วยแฮะ ยามังกรมันคู่กับตัวไหนเอ่ยโอ้ตัวนี้ด้วยแฮะสัตว์กัดไป สวย นั่นแหละ เยี่ยม มา เราจะมาเปิดหีบทองกันผมหีบเทพหีบสีเทพกัน เราจะเปิดทีละกล่องดีไหม ผมว่าผมเปิดทีละกล่องดีกว่านะโอกาสออกมาอาจจะเยอะกว่ามั้ง <laughs> ลุยจากกุญแจก่อนเลยหนึ่งกล่องจะไปเอ้าได้ของโนวาเฉย ไอเทพหรือเศษเทพโอเค มีโอกาสได้หินหายากได้โอ้ได้มา2เศษแล้วผม มาจะไปอีกทีหนึ่ง หมวกโนวาผม ไปทีหนึ่ง ก็จื้อ ไปทีหนึ่งโอ้ เกิดจะจัดแล้วผม ของผมก็มีประมาณนี้ถุง <laughs> มา คลิปนี้ก็เท่านี้เดี๋ยวมาเปิดให้ดูเฉยแล้วครับผมเนาะ มาเปิดโชว์ความเกลือสำหรับตัวนี้ บอกเลยตัวนี้โคตรเกลือ100กว่ากล่อง123กล่อง ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับผมโอ้โหหยุดความเกลือเขาไม่ได้จริงๆ สำหรับเกมนี้ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ที่นี่แหละเนาะฝากไว้นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย